ครับผม
เห็นกันเบิดบ่ เอาถ่าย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 เอา
ก็สวัสดีครับผม
เพื่อได้ออกมืออื่น
หนุ่มน้ำดำ หนุ่มน้ำดำมาอีกแล้วครับ มื้อนี้เขาก้อยปลาซิวครับผม
โอ้ยวิดีโอห้าขวบ
ปาด สี่ห้าเดือนครับผมไม่ได้พ้อกัน
เอาผู้มันกินไปตาแซ่บนะ
นี่ครับผมไอ้นิกกี้ครับ
อืม
<coughs> เรียกว่าซื้อย่อเพิ่นผมเอิ้นเพิ่นไอลิน
ไอ้ลิ้น
ไอ้ไส้ครับผม
ตัวตัวหาผมมัน
อันนี้ครับผม
เอ็มมัน
เพิ่นกินเว้ยบ่ต้องห่วงครับคำบ่ต้องห่วง นี่บ่ต้องว่าคำใหญ่คำน้อยครับผมเพิ่นเฮ็ดให้ พากินพาเบิ่งนี่เอ้ยสุดยอดครับ
คนแนวนี้นะ
นี่ครับผม
เรื่องไผ่แห้งบ่เที่ยง
มื้อนี้เฮาก้อยปลาซิวครับ
ต้องเป๊ะ
สายยูทูบตัว
มีก้อยปลาซิวครับ แล้วก็มี
เดี๋ยวไว้ คนเบิ่ง
โอ้เลยสดกล่องเลย
มีลาบครับขัวลาบ
กินข้าวครับมากินข้าว
เรื่องของเขาสุดยอดเลยวะ
นี่ครับผม ก้อยปลาซิวสุดยอดเลย
ก็อยู่หู เขาคนเป็นคนยังมีหู
ปลาซิวเฮาก็มาแต่ทางพุ่นละทาง บ้านใหม่ทั้งบ้านมวนทั้งกสินกะไสพุ่นละเออ อ้วนคือหยังเลยครับผมปลาซิวเอ้ยบ่ต้องห่วงนี่อันนี้มกครับ
กระเบื้องมองนี่เดี๋ยวเขาบอกเลย
โอ้ย
แซ่บแซ่บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับผม
อยู่กินจะไม่
ผักครับ
ไอ้รู้
บ่ต้องห่วง
ฝากกดไลค์ซับตะไคร้แค่นี้ครับ
นี่ครับผม
ตัดบท โอ้ยบาจียิบก็เลยว่ากล้าดีมือ
เรื่องวะ
ยังไม่ยังการอัน
ไว้ก่อน เอาแล้ว
ปลูกข้าปลูกตะไคร้ซอยนะ
เออเอาไปทางสิ
อืม นี่ครับผมด่วนๆจังได้พ้อกันครับ มันบ่ค่อยมีเวลาครับผมเออ ต้องเข้าใจครับ
บัดนี้งัวเป็นโลกมาปล่อย
โอ้ยอันนี้ยังน้อยเหรอ มาโพดแต่ว่าน้ำปลาไหม
ไม่ได้
มาครับไป
ปล่อยอันนี้ ได้
มึงไงเย้คนที่เขาเปิด
ครับครับ
โอ้สุดยอดครับผม
แซ่บเยี่ยม
นี่ครับ ทีมงานครับ อ่าทีมงานใหญ่จังหน่อยอืม
เขาพอดีเขาก็กินกันได้กินได้หน่อย ขั้วไงขั้วไง
ครัวใหญ่ครับเพิ่นว่า นี่ครับผมปาด
ว่าว่าไงบัดนี้
ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยม
ยังไง
แขครับผมแขบกครับแขบก สดข้าวปุ้นครับนี่ ไอ้ไส้คือกันครับผม
กินบ่ปากย่านแต่บ่กินเก่งไม่ย่านย่านแต่บ่ปากลุงอยู่ไหนอยู่ไหนเขา
เออ
อย่าว่า
เออ อันนี้ไอ้ไส้คือกันครับ
ใช่ไปจังเลยก่อนเลยจะถามหา
โอ้ยสุดยอดอีดีว่ะ นี่ครับผม ครอบครัวครอบครัวอบอุ่นครอบครัวอบอุ่น
นี่สุดยอด
นี่ครับเขาเอิ้น
แค่นี้ดิ บอกให้หมด
อ่า
นี่ครับสุดยอดครับผม
นี่แหละครับสุดยอดอีหลีครับ
เครื่องนึงแล้วด้วย เจ้าว่าแม่นบอก
โอ้สุดยอดอีหลี เมืองผักครับผม
เฮ้ย ตาลาลา
เออ
เออตาไล่บ่หรือไง อันนี้ ผู้เดียวครับผม ยี่สิบรุมหนึ่ง
คือคืน
คืนอยู่แต่เมื่อคืน คืนไฟ
เหลือควายเหลือควาย
บรรยากาศอยู่บริษัทครับผม กินข้าวเที่ยงครับ
เอาบาย
นี่ครับผม อืมเข้าไป
ออกไป
โอเคครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าจังว่ากันไหมครับ โอกาสนี้เฮาเอาสมีก่อนเนาะโอเคครับผมก็
บอกคือผู้ใหญ่บ้านแท้
สวัสดีครับผม
โอ้ยหาเสียงเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
เอาเลย